สวัสดีครับ กับช่องอุดมเพชร เพชรบูรณ์ วันนี้เรามาทำบุญที่วัดอโศการามครับพี่น้องครับ ครับผมดูบรรยากาศเช้าๆภายในวัดนะครับ นี่ตรงนี้เป็น พระ ธุ ตังคเจดีย์ นะครับ ที่วัดอโศการามครับ มาดูกันครับ บรรยากาศรอบๆวัดกันครับ พี่น้องครับ นี่เราเวลาครับเราเวลา ถวายอาหาร เขาเรียกอะไรนะ อาหาร เช้า หรือภาษา ศัพท์ ของพระ จังหัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นะครับ เราไปดูกัน ไปดูบรรยากาศ ไปดู พระเจ้าอโศการาม อนุสาวรีย์ พระเจ้าอโศกมหาราช ครับ ข้างล่างเป็นศาลาการประเรียนข้างบนเป็น โบสถ์นะครับ วิหารสุทธิธรรมรังสี นะครับ ครับผมก็ขออนุโมทนาบุญ ด้วยนะครับเอาบุญมาฝาก FC นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่เข้ามารับชมกัน สาธุสาธุนะครับ